ครับสวัสดีครับพี่น้องทั่วประเทศไทยผมประยูร จิตเพชรนะครับ วันนี้ขณะนี้ผมยืนอยู่หน้าโรงสีพระราชทานของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นำโดย ท่านเจ้าคุณนะครับซึ่งคนขับรถคนสนิทก็ยืนอยู่กับผมพร้อมด้วยผู้จัดการนะครับ เรามาดีนะครับมาส่งเสริมและก็มาเสริมสร้างให้เข้มแข็งและก็แข็งแรง เพราะว่างบประมาณที่สร้างเป็นของพ่อหลวงเพราะฉะนั้นเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ย จะเป็นผู้นำข้าวมาขายที่นี่และผลิตไปให้ คณะประชาชนคนรักในหลวงทั้งประเทศเหนือกลางอีสานใต้สิบภาคภาคหนึ่งถึงภาคสิบเราจะมีความมุ่งมั่นพัฒนาประเทศชาติเพื่อพ่อหลวงเราปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติศาสนานะครับแล้วก็ขอร้องนะครับใครก็ก็แล้วแต่ในประเทศไทยนี้นะครับหนึ่ง ต้องปกป้องสถาบันอย่าไปเตะทหารอย่าไปแบ่งแยกดินแดนโดยเด็ดขาดและก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ขอให้ยุติแล้วก็เลิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ห้าธันวาคมเป็นวันกษัตริย์โลก ภาคอีสานก็จะมาเฉลิมฉลองกันที่นี่ที่โรงสีพระราชทานของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเอาให้ดังสนั่นทั้งโลกเพราะคนทั้งโลกตอนนี้เขาขานนามว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นวันที่ห้าธันวาคมคือเป็นวันพ่อของโลกเป็นวันเป็นวันกษัตริย์ของโลกเพราะฉะนั้น เราจะร่วมด้วยช่วยกันกันทั้งประเทศข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำก็ขอความร่วมมือสักนิดหนึ่งนะครับอย่าได้มาขัดแย้งแบ่งแยกดินแดนอะไรกันเลยนะครับในประเทศไทยเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งประเทศตอนนี้เราเป็นมิตรกันทั้งหมดไม่มีใครไม่ว่าเสื้อสีไหนเราก็ต้องมีเสื้อเดียวคือสีรวงผึ้งของพ่อหลวงรัชกาลที่สิบเพราะฉะนั้นเราจะต้องร่วมกันปกป้อง พี่น้องที่นี่ผมในฐานะที่เป็นคนถือธงคณะประชาชนคนรักในหลวงนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทั้งประเทศนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหกสิบหกกว่าล้านคนนะครับเราจะได้กินข้าวสารปลอดสารพิษของโรงสีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนทุกคนนะครับดวงวิญญาณพ่อหลวงจงทรงสติสิงสถิอยู่ในใจของท่านเสมอผมในนามประยูร จิตเพชรคนถือธงของคณะประชาชนคนรักในหลวงก็ขอขอบคุณพี่น้องทั่วทั้งประเทศนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ